สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาสัมภาษณ์ พี่ๆนะคะ บัณฑิตที่กำลังจะจบการศึกษาและรับประทานปริญญาบัตรวันนี้ค่ะณมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนั่นเอง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ญาติที่มากันในงานรับประทานปริญญาบัตรวันนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาถามคุณพี่คนนี้กันเลย ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่ฝนค่ะ
อ่าพี่
มาจากระยอง
อ่า
ค่ะพอดีวันนี้มารับปริญญาของน้อง ยินดีค่ะเป็นเกียรติดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของน้อง
ค่ะก็คืออันนี้เป็นความรู้สึกทั้งหมดนะคะ ที่อยากจะบอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ใช่ วันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกนะคะ ที่มาในงานวันนี้นะคะ แล้วขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อคำถามกันเลยนะคะ กับญาติ
อ๋อชื่อลาวันสาวันดีค่ะ
ค่ะ ชื่อลาวันสาวันนี้นะคะ มางานของใครคะ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเรียนคณะสาขาอะไรคะ
เรียนสาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ
ว้าค่ะเรียนวิศวะเลยนะคะ รู้สึก ยังไงบ้างที่มาในงานรับประทานปริญญาบัตรของลูกสาวคะ
ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจไม่คิดว่าจะมีวันนี้
รู้สึกภาคภูมิใจนั่นเองนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมคะ
ก็คือบอกว่ารักเขามากค่ะ
ค่ะ
อยากให้เขามีอนาคตที่ดีนะคะ
รู้สึกรัก นั่นเองก็คือมีความหวังดีปรารถนาดีกับลูกสาวนั่นเองนะคะขอบคุณมากค่ะ เราจะพาไปสัมภาษณ์พี่ที่จบการศึกษาค่ะ วันนี้เราจะไปถามความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่คนนี้กันเลยค่ะ
ค่ะชื่อยีนนะคะจบจากบริหารสาขาโลจิสติกส์ค่ะ
พี่รู้สึกยังไงบ้างคะในแบบว่าที่ได้มารับประทานปริญญาบัตรวันนี้
ก็ดีใจค่ะที่เรียนจบแล้ว
รู้สึกดีใจที่จบแล้ววันนี้นะคะ พี่นิดมีอะไรจะแนะนำน้องๆที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ อยากให้ตั้งใจนะคะเพราะว่า จบมาก็จะภูมิใจในตัวเราค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ให้คำแนะนำสำหรับน้องๆวันนี้ขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ชื่อปริญญาวุฒิสังคลมนะครับชื่อเล่นชื่อฟุกนะครับอยู่คณะบริหารธุรกิจสารสนเทศสาขาสารสคอมพิวเตอร์นะครับ
พี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มารับประทานปริญญาบัตรวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกอยากดีใจมากที่ในสุดตัวเองก็เรียนจบออกมาเหมือนกันครับกว่าจะจบมาก็ยากลำบากเหมือนกันครับผม
มีคำแนะนำที่จะให้น้องๆเนี่ยที่จะศึกษาให้หรือว่าศึกษาก่อนตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าน้องๆคนไหนมีความชอบด้านคอมหรือการเขียนโค้ดหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอะครับ ก็สามารถมาเข้าคณะนี้ได้เลย เพราะว่าต่อให้เราจะเขียนโค้ดไม่เก่ง แต่เราก็สามารถแตกแยกไปแขนงอื่นได้ของทางสายนี้เหมือนกัน
อ๋อค่ะก็คือสามารถแตกแขนงออกไปได้เนาะ
ใช่
ก็คือเป็นคำที่แนะนำดีมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆที่อยากเข้าคณะบริหารนั่นเองยังไงวันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาต่อกันเลยค่ะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์พี่วิศวะนะคะที่กำลังจะจบการศึกษากันเลยค่ะ
พี่ชื่อพระสุพัฒน์นะครับ ชื่อนนท์เรียนจบจากวิศวกรรมเครื่องกลมทรขอนแก่นนะครับ
พี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าจบรับประทานปริญญาบัตรวันนี้
ผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับ เพราะว่าเรามันก็เรียนมาตั้งนานนะมันก็ตั้ง4 ปีนะกว่าเราจะจบได้
เนาะมันเหนื่อยมันเหนื่อย
ใช่
เออใช่ไหม
ไม่ใช่แค่เราอ่ะ มันมีคนที่อยู่ข้างหลังเรา
ยังมีคนคอย support
ใช่ที่เขาเหนื่อยกว่า เราก็ ควรจะภูมิใจในจุดนี้ว่าเราจบมาแล้ว
ใช่ใช่
ด้วยครับผม
มีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆที่จะเข้าวิศวะหรือว่าศึกษาอยู่ตอนนี้ไหม
ให้พี่แนะนำนะครับ ก็วิศวะนี่เรามาเรียนเพื่อเป็นแขนงเหนือครับ แต่ว่าความรู้จริงๆที่เราไปใช้ เราก็ควรมีความรู้ทั่วไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะมีวิชาที่มันเน้นไว้ แล้วก็มี skill ที่ต่างๆไว้
อ่า
ว่า
มีทักษะในตัวเอง
ใช่ครับ
ก็ต้องขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ให้คำแนะนำน้องๆที่จะศึกษาเข้าวิศวะยังไงขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่อเอกปัญญาครับผมคณะครุศาสตร์นะครับ สาขาเทคโนโลยีอุตสาหการครับผม
ก็คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบวันนี้ได้มารับประทานปริญญาบัตรแล้ว
อ๋อก็รู้สึกดีใจครับผม
รู้สึก
ดีใจที่จบแล้วจบได้สักทีครับผมฝากบอกน้องๆนะครับว่า สู่ต่อไปได้น้องเนี่ย
ว่าจะทำไม
เงี้ยวไปเงี้ยวไป
ใหญ่ๆมาเลยนะคะก็คือพี่เขาเรียนมาหนักนั่นเองนะคะก็คือวันนี้พี่เขาจบแล้ว ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ